สักกวานางเผาเป็นผู้น้อง คนสุดท้องของนางทั้ง12สวยจิ้มลิ้มพริมเพราชายไม้ปอง แต่มนมองนางยักษ์ควักลูกตา อยู่ในถ้ำคลอดลูกแสนลำบาก ต้องอดอยากทนทุกข์ โหยหิวหาง รถเสนแสนดีมีเมตตา หาข้าวปลาให้แม่และป้าเอ๋ย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Carnatomy ช่วงโสภิรัชญาพามูค่ะ EP นี้จูนจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยนิทานพื้นบ้านเก่าแก่ที่เล่าสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน แต่ใครจะรู้บ้างว่านิทานพื้นบ้านที่เราเคยดูกันในทีวี จะมีสถานที่ตามเหตุการณ์ในนิทานพื้นบ้านนั้นจริง ๆ วันนี้โสภิรัชญาจะพาไปดูและไปมูให้หายสงสัยกันค่ะ
นาง12หรือพระรถเมรีเป็นนิทานพื้นบ้านที่ได้รับความนิยมแพร่หลายจนถูกนำมาเรียบเรียงขึ้นใหม่อยู่ในรูปของวรรณกรรมพื้นบ้านต่างๆและวรรณกรรมทางพระพุทธศาสนาไปจนถึงบทละครโทรทัศน์โดยนาง12เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กสาว12พี่น้องที่ถูกควักลูกตาแล้วต้องอาศัยอยู่ในถ้ำอย่างอดอยากโดยมีรถเสนลูกชายของนางคนที่12คอยเลี้ยงดู ซึ่งปัจจุบันยังมีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ทราบว่าสถานที่อ้างอิงตามวรรณกรรมพื้นบ้านเรื่องนาง12จะมีอยู่จริงและที่ประหลาดใจยิ่งกว่าคือมีแหล่งอ้างอิงสถานที่นาง12มากกว่า1แห่งในประเทศไทยและรวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วยวันนี้จูนจึงขอเลือกตามรอยนาง12สัก2แห่งที่คนไทยส่วนใหญ่เชื่อถือว่าเป็นสถานที่จริงตามนิทานเรื่องนาง12กันค่ะ สถานที่แรก ปักหมุด Google Map เดินทางไปที่ตำบลดงน้อย อำเภอราชสาร จังหวัดฉะเชิงเทราที่นี่มีถ้ำนาง 12 และลานพระรถชนไก่อยู่ด้วย ซึ่งสถานที่ตั้งอยู่ในเขตชุมชน ประกอบกับวันที่ถ่ายทำเป็นวันอาทิตย์ รถติดแน่นอน จึงต้องเช็คสภาพการจราจรด้วย Google Map ไปด้วย โดยสีฟ้าคือเส้นทางที่เราจะไป ส่วนสีเขียวคือการจราจรเคลื่อนตัวปกติ สีส้มคือการจราจรเคลื่อนตัวระดับปานกลาง และสีแดงคือการจราจรเคลื่อนตัวช้า ซึ่งเส้นทางที่ Google Map แนะนำจะเป็นเส้นทางที่ใช้เวลาเดินทางน้อยที่สุดค่ะ
แต่ถ้าใครอยากเลี่ยงรถติดนะคะ ก็ลองเลือกแตะดูเส้นทางสีเทาๆข้างๆนี้ค่ะ เพื่อเช็คสภาพการจราจรแล้วก็เปลี่ยนเส้นทางค่ะ ซึ่งเส้นทางที่เราเลือกเองนะคะ อาจจะไม่ใช่เส้นทางที่ใกล้ที่สุด แต่ว่าสภาพการจราจรอาจจะดีที่สุดค่ะ
เมื่อขับรถมาถึงสถานที่จริงแล้ว เราจะพบกับลานโล่งมองเห็นศาลาที่มีรูปปั้นนาง 12 แต่งกายห่มสบายสวยงาม นั่งล้อมวงเป็นวงกลม เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้สัญจรไปมาเลยทีเดียว
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านาง 12 ของที่นี่มีชื่ออะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่คนที่1นะคะ ชื่อว่านางบัวค่ะ คนที่2นะคะ ชื่อว่านางผัน ส่วนคนที่3นะคะ ชื่อว่านางอี่ค่ะ คนที่4ชื่อว่านางปอง คนที่5ชื่อว่านางปี คนที่6ชื่อว่านางปลอดค่ะ คนที่7ชื่อว่านางคล้อง ส่วนคนที่8ค่ะ ชื่อว่านางคล้ายค่ะ คนที่9ชื่อว่านางแสด คนที่10ชื่อว่านางใย คนที่11นะคะ ชื่อว่านางไพและคนสุดท้ายนะคะ ชื่อว่านางเผานั่นเองค่ะ
โดยเว็บไซต์แหล่งศิลปกรรมอันควรอนุรักษ์ ระบุว่าที่นี่เป็นแหล่งโบราณคดีที่ขุดค้นแล้ว และยังไม่ได้ขุดค้นโบราณวัตถุ ประกอบด้วยบ่อน้ำศิลาแลง3บ่อ มีน้ำใสซึมตลอดปี บ่อหนึ่งเป็นบ่อน้ำศิลาแลงขนาดใหญ่ มีบันทึกในประวัติศาสตร์ว่า เคยใช้เป็นน้ำในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในรัชกาลที่ 6 รัชกาลที่ 7 และรัชกาลที่ 9ส่วนอีกบ่อหนึ่งเป็นบ่อน้ำศิลาแลงขนาดเล็กลงมา ปัจจุบันชาวบ้านใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค และบ่อที่ 3 เป็นบ่อศิลาแลงที่ชาวบ้านเรียกว่าถ้ำนาง 12 ลักษณะปากบ่อกว้างประมาณ 1 เมตร ภายในมีน้ำใสที่ตักน้ำขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเหือดแห้ง ชาวบ้านเล่าว่าอดีตปากบ่อมีขนาดกว้างกว่าปัจจุบัน และค่อยๆแคบลงตามกาลเวลา
สร้างมาน่าจะ 20 ปีได้แล้วล่ะค่ะ มันเป็นถ้ำนี่เป็นถ้ำนาง 12 ไปสอดคล้องกับบ่อนพระรถให้น้ำไก่นะคะตรงหน้าวัดแก้วนะ ไปป้อมตำรวจเลี้ยวเข้าไปนะ มันสอดคล้องกันนะคะ กับพื้นที่ด้วยกับอำเภอด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย ไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนตัวถามว่าเชื่อไหมก็เชื่อเหมือนกันค่ะ เชื่อ คนในพื้นที่จะขอเรื่องทำนาค่ะทำนาขอให้ฟ้าให้ฝนให้มีขอให้มีฝนขอให้อะไรเงี้ยค่ะถ้าเป็นคนมาจากข้างนอกก็อาจจะเป็นขอพรขอลูกขอให้ลูกหนี้เอาเงินมาใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันหลายอย่างนะคะ
สำหรับการขอพรสามารถขอได้ทุกเรื่อง แต่จะนิยมบนด้วยสบายหรือเครื่องสำอางและของคาวของหวานค่ะ ส่วนลานพระรถชนไก่เป็นสถานที่ที่เชื่อว่าพระรถเสนเคยใช้ในการท้าพนันชนไก่ ตั้งอยู่บริเวณใกล้กับวัดเกาะแก้วเวรุวัน ห่างจากถ้ำนาง 12 ประมาณไม่กี่กิโลเมตร มีลักษณะเป็นลานกว้าง ชาวบ้านเชื่อว่าสถานที่แห่งนี้ทำกินไม่ขึ้น เพราะถูกพระรถสาปแช่งไว้ เมื่อครั้งที่พระรถเคยมาขอข้าวชาวบ้านไปเลี้ยงดูนาง 12 แต่ชาวบ้านระแวกนี้ไม่มีใครให้ พระรถจึงสาปแช่งให้ที่ดินบริเวณดังกล่าวทำนาปลูกข้าวไม่ได้ผล จึงกลายเป็นลานกว้างที่รกร้างมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งลานพระรถชนไก่ ชาวบ้านมักมาขอพรในเรื่องการแข่งขัน โดยเฉพาะขอให้แข่งชนไก่ชนะค่ะ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ใกล้เคียงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราที่ยังไม่ได้กล่าวถึงอีกนะคะ เช่น รูปปั้นฤาษีและพระทเสนตอนฤาษีแปลงสารที่วัดจระเข้ตาย ซึ่งเป็นที่มาของอำเภอราชสารจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นต้นค่ะ รู้สึกอย่างไรกันบ้างคะ กับถ้ำนาง 12 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราดูแปลกตาไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะคะ แต่ยังมีถ้ำนาง 12 อีกแห่งหนึ่ง ที่ชาวบ้านค่อนข้างเชื่อกันมาก ว่าที่นี่คือถ้ำนาง 12 ของจริง อยู่ที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีไปตามรอยกันต่อค่ะ ถ้ำนาง 12 แห่งต่อไป อยู่ที่ตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เมื่อเดินทางมาถึงสถานที่จริง เราจะพบกับศาลเจ้าแม่นาง 12 ที่เรียงรายไปด้วยรูปปั้นนางทั้ง 12 นั่งอยู่ในอิริยาบถต่างๆ โดยรูปปั้นทั้งหมดได้จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2560 และจัดงานประจำปีนาง 12 ขึ้นทุกปี แล้วก็ให้โชคแก่ผู้ขอพรทุกปีอีกด้วยค่ะ ส่วนด้านข้างศาลจะพบโขดหินที่เชื่อกันว่าข้างใต้ก้อนหินเป็นปากถ้ำของนาง 12 ซึ่งภายในถ้ำเคยมีข้าวของเครื่องใช้โบราณ เป็นชามเงินชามทอง ขันเงินขันทองมากมาย แต่ปัจจุบันไม่เหลือไว้แล้วนะคะ และปากถ้ำก็ได้ถูกปิดไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งสถานที่ต่อไปที่มีความเกี่ยวข้องกัน คือเจดีย์เนินธาตุหรือสถูปเนินธาตุเป็นเจดีย์สีขาวที่สร้างขึ้นอยู่บนเนินดิน โดยเจดีย์ถูกสร้างทับซ้อนรากของสิ่งปลูกสร้างเดิม ตั้งแต่สมัยทวารวดี โดยชาวลาวที่ถูกกวาดต้อนเข้ามาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ชาวลาวที่มาอยู่อาศัยที่นี่ก็มีความเชื่อเรื่องพระรถเมรีเช่นกัน จึงได้มีการสร้างศาลและรูปปั้นพระรถเมรีขึ้น เพื่อไว้เป็นที่สักการะ มีผู้คนนำรูปปั้นไก่ชนมาถวายเพื่อขอพรในเรื่องต่างๆ อยู่เป็นประจำ นอกจากถ้ำนาง 12 ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดชลบุรีแล้ว ในไทยยังมีเรื่องราวของถ้ำนาง 12 ที่จังหวัดพิษณุโลกอีกด้วย ใครสนใจก็ไปตามรอยกันต่อได้นะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวของนาง 12 ทั้ง 2 จังหวัดที่จูนพาคุณผู้ชมมาตามรอยกัน แล้วคุณผู้ชมล่ะคะคิดว่าเรื่องราวของนาง 12 นั้นใช่เรื่องจริงหรือไม่ ถ้าใช่คิดว่าสถานที่ไหนใกล้เคียงกับความเป็นจริงในนิทานมากที่สุดค่ะ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ แล้วกลับมาพบกับโสภิรัชญาพามูได้ใหม่ ทุกวันอังคาร1ทุ่มทาง Facebook และ YouTube Auto Info คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์และแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่มีความเชื่อแบบเดียวกับคุณ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ